รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ คุณผู้ชมคะ การอยู่ไฟหลังคลอดนั้นก็เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายมีการฟื้นตัวได้รวดเร็วยิ่งขึ้น มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยังมีผิวพรรณที่สวยสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันค่ะ คุณแม่มือใหม่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วการอยู่ไฟสามารถให้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า วันนี้ค่ะซินดี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการอยู่ไฟหลังคลอดรวมถึงสมุนไพรต่างๆ มาให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ภาวะหลังคลอดเป็นช่วงที่ร่างกายของคุณแม่ค่อนข้างอ่อนแอ อวัยวะต่างๆยังไม่กลับเข้าสู่สภาวะปกติ การดูแลเรื่องอาหารและโภชนาการหลังคลอด จึงถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณแม่หลังคลอดค่ะ
คุณหมอคะผื่นภูมิแพ้เนี่ยนะคะมันมีสาเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคะ
ผื่นภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยมักจะเป็นในเด็กเล็ก โดยที่ว่าในขวบปีแรกขวบปีที่สองนะสิ่งที่มาคู่กันคือแพ้อาหารที่เจอบ่อยที่สุดคือแพ้นมวัวทีนี้ลักษณะนี้นะฮะมันจะบอกไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่มักจะสังเกตได้คือหนึ่งคันมาก
ประโยชน์ของการฝึกลูกนะคะให้ดื่มนมจากแก้วไม่ติดขวดเวลาที่จะนอนเนี่ยนะคะก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพฟันของลูกค่ะยิ่งถ้าหากลูกทานนมรสหวานด้วยแล้วก็จะหลีกเลี่ยงการเกิดการฟันผุรวมถึงภาวะที่ลูกอาจจะอ้วนเกินไปได้ด้วยนะคะ
โอเคเป็นกิฟติดผมรูปแตงโม
พี่อ๊อฟทำอะไรล่ะคะ
พี่อ๊อฟขอทำมังคุดละกันนะครับเพราะว่าพี่อ๊อฟชอบกินมังคุด
ค่ะ เฟียชอบกินแตงโมค่ะ
สนับสนุนโดย Orthoplus อี เอฟ Center จาก โอพาวเดน
ในยุคสมัยก่อนการอยู่ไฟนั้นก็คือเป็นการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณผู้หญิงหลังคลอดลูกโดยการนั่งหรือนอนบนแคร่ไม้เล็กๆใกล้ๆกับเตาไฟร้อนๆภายในห้องนานเป็นเดือนนะคะแต่ในยุคนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการต่างๆให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่นั่นเองค่ะโดยการใช้ความร้อนคู่กับสมุนไพรไทยนั่นเองค่ะ ในการอยู่ไฟนั้นก็ทำได้ตั้งแต่ เจ็ด วันขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะคะ และก็สามารถเลือกใช้บริการได้จากแพทย์แผนไทย หรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตามโรงพยาบาล คลินิกแผนไทย หรือจะเลือกบริการอยู่ไฟถึงที่บ้านแบบ Delivery ก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะมาพูดถึงประโยชน์และก็วิธีการค่ะ
ช่วง I am Mom สนับสนุนโดยซิลเดิม ครีมลดรอยแตกลาย
ภาวะหลังคลอดเป็นช่วงที่ร่างกายของคุณแม่ค่อนข้างอ่อนแอ อวัยวะต่างๆยังไม่กลับเข้าสู่สภาวะปกติ การดูแลเรื่องอาหารและโภชนาการหลังคลอด จึงถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณแม่หลังคลอดค่ะ โดยคุณแม่ควรทานอาหารที่ให้พลังงานสูง เพื่อชดเชยพลังงานที่เสียไปกับการคลอด และปรับสภาพร่างกายที่อ่อนเพลียให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ อาหารที่มีโปรตีนสูงก็เหมาะสำหรับคุณแม่เช่นกันนะคะ เพราะช่วยซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอ และรักษาแผลจากการคลอด รวมถึงอาหารจำพวกวิตามิน เกลือแร่และน้ำด้วยนะคะ เพราะจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติค่ะ เติมความสวยจากภายในด้วยการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้ว อย่าลืมเติมความสวยสู่ภายนอก ด้วยการบำรุงผิว โดยผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
ร่วมแชร์เคล็ดลับการมีผิวสวยของคุณ ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง สองท่านแรกรับผลิตภัณฑ์ซิลเดิมไปเลยค่ะ
การเล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่เด็กๆ นับเป็นหนึ่งกลวิธีสำคัญที่ช่วยปลูกฝังนิสัยรักการอ่านและสร้างเสริมพัฒนาการที่ดีให้กับเด็ก กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดงานมหกรรมเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกปีห้าขึ้นเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกในพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาภายใต้โครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยชูคอนเซปต์สามเสาเล่าอ่านเล่นเครื่องมือสร้างเด็กไทยเตรียมสู่อาเซียนเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ยอมรับความเหมือนความต่างการยอมรับในความเป็นมนุษย์หล่อหลอมความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติและคนในอาเซียนเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่รอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยแบ่งออกเป็นสามโซนหลักได้แก่โซนนิทรรศการประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติและนิทรรศการผลงานจากนักเล่านิทานดีเด่นสี่ภาคเช่นการเล่านิทานผ่านหนังตะลุงที่มีการประยุกต์ตัวละครเนื้อหาให้เหมาะสมกับวัยของเด็กโซนกิจกรรมประกอบด้วยมุมเล่านิทานที่มีหนังสือนิทานจากประเทศต่างๆในอาเซียนมุมอ่านกับลูกที่นำหุ่นยนต์นักอ่านมาช่วยแปลภาษาจากหนังสือนิทานของประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนมุมของเล่นที่รวบรวมของเล่นจากอาเซียนมาให้ได้สัมผัสและเล่นสนุกเต็มที่โซนของเล่นอาเซียนมีเสียงจัดแสดงสิ่งประดิษฐ์ของเล่นอาเซียนมีเสียงจากกิจกรรมวัยซนค้นโลกที่ได้รับรางวัลกว่า ห้าสิบหก ผลงานพร้อมทั้งกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำของเล่นด้วยตนเองกับแนวคิดสนุกๆอย่างของเล่นทำเองก็ได้ง่ายจังจากวิทยากรกระบวนการสานสัญลักษณ์ทั่วประเทศงานนี้นอกจากคุณพ่อคุณแม่และคุณหนูๆจะได้สานสัมพันธ์ในครอบครัวและร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆภายในงานแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังสามารถนำเอาความรู้ทักษะประสบการณ์ที่เผยแพร่ในงานไปใช้ในการเลี้ยงดูลูกเพื่อสร้างเสริมพัฒนาการเด็กให้มีทักษะและภูมิคุ้มกันสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ModernMom
การอบสมุนไพรก็เป็นการล้างสารพิษทางเหงื่อได้ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าผิวหนังของคนเราจะเป็นส่วนที่กว้างที่สุดบนร่างกาย ดังนั้นการขับสารพิษออกทางเหงื่อจะได้ผลดีที่สุดค่ะ เมื่อร่างกายของเราเกิดความร้อนพร้อมๆกัน ก็จะทำให้เส้นเลือดที่ผิวหนังนั้นขยายตัวขึ้น แล้วเลือดก็จะพรั่งพรูขึ้นมาบริเวณผิวหนัง นำเอาสารเคมีต่างๆ อย่างเช่นโซเดียม โพแทสเซียม และสารอื่นๆ ที่ร่างกายของเรารับเกินความจำเป็น ถูกหลั่งออกมากับเหงื่อนั่นเองค่ะและในเวลาเดียวกันเลือดที่เลี้ยงผิวหนังนั้นนะคะ ก็จะนำพาสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวหนังด้วย ทำให้ผิวหนังของเราสวยขึ้นนั่นเองค่ะ การอบสมุนไพรก็จะมี สอง วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือการอบแห้งหรือว่าซอน่าคล้ายกับการอยู่ไฟแบบเดิม และการอบเปียกหรือว่าสตีมที่คนไทยนิยมมากในปัจจุบันค่ะ เอาเป็นว่าเราพักสักครู่ในเรื่องของการอยู่ไฟ แล้วก็ไปดูวิธีการดูแลสุขภาพผิวของลูกน้อยกับคุณหมอจุ้มจิ้มค่ะ
ช่วง คิว แอนด์ เอ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพอน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับหมอจุ้มจิ้มอีกครั้งนะคะ ในช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ เราจะพูดคุยกันหลากหลายปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเจ้าตัวเล็กกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะจะทราบว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยมีผิวที่บอบบางมากเลยตั้งแต่เขาเกิดมาแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่พบก็คือเรื่องของผื่นภูมิแพ้ที่หลาย ๆ คนเริ่มจะกังวลว่าลูกเราจะเป็นผื่นภูมิแพ้หรือเปล่า และจะมีวิธีการดูแลและสังเกตยังไง เดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณจิ้มจิ้มครับ
คุณหมอคะผื่นภูมิแพ้เนี่ยนะคะมันมีสาเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคะ
ผื่นภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยมักจะเป็นในเด็กเล็ก โดยที่ว่าในขวบปีแรกขวบปีที่สองนะสิ่งที่มาคู่กันคือแพ้อาหารที่เจอบ่อยที่สุดคือแพ้นมวัว
ค่ะ
ทีนี้ลักษณะนี้นะฮะมันจะบอกไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่มักจะสังเกตได้คือหนึ่งคันมาก อันที่สองคือเป็นซ้ำๆอันที่สามคือลักษณะของการที่เป็นเป็นหายหายทีนี้ถามว่าต้องทำไงบ้าง อันดับแรกเลย
ค่ะ
อย่าทายาเอง อันที่สองคือควรไปหาแพทย์
วิธีการที่จะดูแลทำความสะอาดผิวเนี่ยจะต้องมีอะไรที่พิเศษขึ้นไหมคะคุณหมอคะ
โอ้พิเศษครับเพราะว่าผื่นภูมิแพ้เนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยถูกทำลายไประดับบนๆ
ค่ะ
ทำให้สูญเสียความชื้นมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นใน
อืม
กลุ่มของเด็กภูมิแพ้เนี่ยเราเรามักจะให้ใช้สบู่ที่บอบบาง
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นเมืองนอกเราเรียกว่า hypoallergenic บางคนก็จะหยอด baby oil ลงไปเพื่อให้ความชุ่มชื้น อาบน้ำเสร็จซับให้แห้ง แล้วก็ใช้โลชั่นทาบางๆ เพื่อรักษาความชุ่มชื้น เพราะว่าภาวะที่แห้งจะทำให้การอาการคันเนี่ยเป็นมากขึ้น
ซึ่งวิธีการที่จะดูแลนะคะผิวของเจ้าตัวเล็กที่เป็นผื่นที่เกิดจากภูมิแพ้เนี่ยนะคะก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องอ่อนโยนมากๆเลยนะคะที่มาจากธรรมชาตินะคะไร้สารเคมีเพราะมันจะยิ่งระคายเคืองให้กับเจ้าตัวเล็กนะคะรวมถึงเรื่องของการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นหลังจากที่อาบน้ำเสร็จด้วยนะคะยังไงก็เวลาซับก็ซับเบาๆด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของช่วง คิว แอนด์ เอ แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เดอร์มาพอน
ModernMom
วิธีแรกก็คือการอบแห้งหรือที่เรียกว่าซอน่านะคะ จะเป็นวิธีคล้ายกับการอยู่ไฟของหญิงหลังคลอดของไทยค่ะ โดยอาศัยความร้อนที่ได้จากถ่านหินบนเตาร้อนนะคะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ การอบแห้งก็จะเป็นการอบตัวที่ดัดแปลงมาจากประเพณีไทยดั้งเดิม ซึ่งก็จะมีพิธีกรรมต่างๆ ที่จะคอยรักษาขวัญกำลังใจให้กับคุณแม่หลังคลอด มีการอาบน้ำต้มสมุนไพร และก็ทาตัวด้วยขมิ้นเพื่อที่จะดูแลรักษาอาการอักเสบที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็ยังมีการอยู่ไฟ ซึ่งเป็นการนอนบนแคร่ไม้ใกล้ๆกับกองฟืนที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ซึ่งความร้อนเนี่ยนะคะก็จะช่วยกระตุ้นให้มดลูกมีการหดตัวเร็วขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีที่สองก็คือการอบเปียก เป็นวิธีอบตัวด้วยไอน้ำที่ได้จากการต้มสมุนไพรค่ะวิธีการนี้นะคะก็จะเป็นการบำบัดรักษาวิธีหนึ่งก็คือการนั่งกระโจมของคุณแม่หลังคลอดนั่นเอง โดยเป็นการนำผ้ามาทำเป็นกระโจม หรือว่าจะนั่งในสุ่มไก่ที่ปิดแบบมิดชิด มีหม้อต้มสมุนไพรเดือดเป็นไอให้อบ และสามารถสูดดมไอได้นะคะ ปัจจุบันค่ะก็ได้นำเอาวิธีการของการนั่งกระโจมมาฟื้นฟู แล้วก็พัฒนาให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ โดยการทำเป็นห้องอบไอน้ำสมุนไพรสมัยใหม่ค่ะมีหม้อต้มสมุนไพรส่งไอน้ำเข้าไปในห้องเลยค่ะ หรือจะทำเป็นตู้และคุณแม่ก็เข้าไปนั่งได้ค่ะ สมุนไพรที่ใช้นะคะก็จะแตกต่างออกไปแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการรักษาที่ต้องการ เช่น ช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น ช่วยขยายหลอดลมและปอด ขับก๊าซเสียออกจากร่างกาย ทำให้ร่างกายสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และก็มีน้ำมีนวล ขับเหงื่อ ผ่อนคลายความเครียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็ง แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยตามข้อและก็กระดูกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้พักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ช่วง Baby Healthy สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ทีโพเบบี้
ในช่วงวัยที่ลูกของเราใกล้จะครบขวบแล้วนะคะ คุณแม่ก็สามารถฝึกให้ลูกดื่มนมจากถ้วยหัดดื่ม แทนที่จะดื่มจากขวดนมได้แล้วละค่ะ โดยคุณแม่นะคะ อาจจะหาแก้วเล็กๆ หรือว่าถ้วยหัดดื่มใบแรกให้กับเขานำมาเล่นก่อนเพื่อสร้างความคุ้นเคยกันค่ะ ในช่วงที่เริ่มมีการเปลี่ยนจากขวดมาเป็นแก้วนะคะ คุณแม่ควรจะเตรียมตัวสำหรับการทำความสะอาดบ่อยครั้งมากขึ้นสักหน่อยค่ะ เพราะอาจจะมีนมหกเลอะเทอะได้ทั่วบริเวณบ้านเลยนะคะ และถ้าหากเคยให้ลูกดื่มนมจากขวดภายในเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที ก็ต้องเตรียมตัวที่จะรอนานมากขึ้นให้เวลาลูกมากขึ้นเมื่อต้องเปลี่ยนมาใช้แก้วหัดดื่มในวัยหัดเดินด้วยค่ะเพราะว่าลูกเนี่ยจะมีการหยุดพักเป็นระยะระยะ และก็จะค่อยๆจิบทีละน้อย และอาจจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งอื่นอยู่เสมอด้วยนะคะ การฝึกบ่อยๆ และความตั้งใจจะช่วยให้ลูกของคุณแม่สามารถดื่มนมจากแก้วหัดดื่มได้เองในไม่ช้าค่ะ ประโยชน์ของการฝึกลูกนะคะให้ดื่มนมจากแก้วไม่ติดขวดเวลาที่จะนอนเนี่ยนะคะก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพฟันของลูกค่ะยิ่งถ้าหากลูกทานนมรสหวานด้วยแล้วก็จะหลีกเลี่ยงการเกิดการฟันผุรวมถึงภาวะที่ลูกอาจจะอ้วนเกินไปได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะสิ่งที่คุณแม่ควรจะใส่ใจและก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเรื่องของความสะอาดสำหรับภาชนะทุกชิ้นที่ลูกจะต้องใช้เลยล่ะค่ะ เมื่อลูกดื่มนมจากถ้วยหัดดื่มเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งด้วยน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กที่ใกล้เคียงธรรมชาติผสมลงในน้ำตีให้เกิดฟองแล้วก็ใช้แปรงถูไปมาให้สะอาดทั้งภายในและภายนอก แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้งนะคะ หลังจากนั้นนำไปผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำไปใส่นมหรือว่าน้ำผลไม้ให้ลูกดื่มในครั้งต่อไปค่ะ เพื่อพัฒนาการที่ดีตามวัยของลูกนะคะคุณแม่อย่าลืมช่วยลูกค่ะในการปรับให้ลูกดื่มเป็นแก้วหัดดื่มนะคะแทนที่จะใช้ขวดนมในช่วงเวลาที่ใกล้ครบขวบปีค่ะโดยอาจจะเริ่มจากมื้อกลางวันนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะทำให้ลูกเลิกขวดนมได้ง่ายกว่าด้วยค่ะแต่อย่าบังคับลูกในทันทีนะคะเพราะว่าลูกอาจจะเกิดอาการต่อต้านได้ค่ะให้ปรับอย่างค่อยเป็นค่อยไปลูกจะปรับตัวได้แน่นอนในไม่ช้าค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ ที โพ เบบี้
ส่วนในเรื่องของสมุนไพรจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำกัดชนิดสมุนไพรในการอบนะคะแต่อาจจะเพิ่มหรือว่าลดชนิดของสมุนไพรตามความต้องการใช้ประโยชน์โดยยึดหลักสมุนไพรในการอบเป็นสี่กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกค่ะสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมสมุนไพรกลุ่มนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะเช่นไพลขมิ้นแล้วก็ผิวมะกรูดซึ่งก็จะสามารถให้ประโยชน์และบรรเทาอาการต่างๆเช่นอาการคัดจมูกปวดเมื่อยและก็เวียนศีรษะค่ะกลุ่มที่สองนะคะก็คือสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะอันได้แก่ใบมะขามใบและฝักส้มป่อยซึ่งสมุนไพรกลุ่มนี้จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกบำรุงผิวพรรณเพิ่มความต้านทานโรคให้แก่ผิวหนังค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือสมุนไพรที่มีส่วนประกอบระเหยได้เมื่อผ่านความร้อนมีกลิ่นหอมบำรุงหัวใจเช่นการบูรพิมเสนก็ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและก็อาการเป็นหวัดค่ะสมุนไพรกลุ่มที่สี่ก็คือสมุนไพรที่รักษาเฉพาะโรคและอาการเช่นอาการปวดเมื่อยและก็บำรุงเส้นเอ็นเช่นเถาวัลย์เปรียงและไพลเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามการอยู่ไฟนี้เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่คลอดเองโดยธรรมชาติ ซึ่งคุณแม่สามารถที่จะอยู่ไฟได้ทันทีหลังจากออกจากโรงพยาบาลหรือภายใน สามถึงเจ็ด วันนะคะ แต่สำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดก็ควรที่จะรอให้แผลผ่าตัดนั้นหายและก็แห้งสนิทก่อนนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีเกิดการอักเสบนั่นเองค่ะ พักสักครู่ตอนนี้ไปชมน้องเฟรย่าและน้องออฟนะคะ ว่าวันนี้จะมาประดิษฐ์อะไรให้พวกเราชมในช่วง Play and Learn ค่ะ
ช่วง Play and Learn สนับสนุนโดย Staedtler
สวัสดีค่ะพี่ซินดี้
สวัสดีครับพี่ซินดี้และสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
พี่ยักษ์ค่ะพี่ยักษ์ค่ะเฟยอยากเปลี่ยนกิฟมากเลยค่ะเพราะกิฟนั่นมันเก่ามากเลยอะค่ะ
ขา กิฟติดผมมาเหรอ
ใช่ค่ะพี่ยักษ์จะช่วยได้ไหมนะ
ช่วยได้อยู่แล้วนี่เดี๋ยวเรามาทำกันแบบสดๆตอนตอนตอนนี้เลยมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ
เฟย่าขอทำแตงโมนะคะ
โอเคเป็นกิฟติดผมรูปแตงโม
พี่ออฟทำอะไรล่ะคะ
พี่อ๊อฟขอทำมังคุดละกันนะครับเพราะว่าพี่อ๊อฟชอบกินมังคุด
ค่ะ เฟียชอบกินแตงโมค่ะ
วิธีการง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมเราก็ปั้นดินนะครับให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับ ได้ไหมครับพี่ย่า
เหมือนแตงโมไหมคะ
เออเป็นแตงโมครึ่งเสี้ยวแล้วอ่ะแล้วก็เอาติดลงไปนะครับเฟียซึ่งการที่เราทำของนะครับที่เราทำด้วยตัวเองเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับมีความภาคภูมิใจว่านี่คือของของเราเองไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยมีสมาธิด้วยนะครับ เป็นแตงโมที่เม็ดไม่เป็นระเบียบเลยนะครับเฟีย
อ่าตุบ เออเออ
นี่นี่หน่อยแล้วกัน หลังจากที่เราปั้นนะครับทั้งมังคุดแล้วก็แตงโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอามาติดกับกิ๊บ
แตงโม อันนี้กิฟต์ยาค่ะ
อ่ากิฟเฟย่าค่ะนะครับเราก็มาติดกาวนะครับเอาตัวกิฟกับแตงโมเนี่ยมาติดกาวเข้าด้วยกันแล้วก็จะได้ กิฟติดผมอันใหม่ นะครับก็จะเป็นกิฟติดผมรูปผลไม้น่ารักเหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างเฟย่ามากๆเลย
ขอบคุณค่ะพี่อ๋อ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
หมดเวลาอีกแล้ว
เพราะว่าเราจะต้องพบกับพี่ซินดี้กันต่อค่ะ
โอเคไปไปพบกับพี่ซินดี้ก็ได้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดังนั้นคุณแม่ท่านใดสนใจในเรื่องของการอยู่ไฟก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ ให้แน่ชัดว่าสภาพร่างกายของคุณแม่ รวมถึงบาดแผลของคุณแม่นั้น มีความสามารถและก็เหมาะสมกับการอยู่ไฟหรือไม่ โดยเฉพาะสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ซื้อชุดอยู่ไฟมาทำเองที่บ้าน ยิ่งต้องปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะได้ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม Center Point ชิดลมที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำนะคะ และคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถคลิกไปที่ Facebook ModernMom ที วี เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็พูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก สุดท้ายนี้ซินดี้ขออวยพรให้ครอบครัว Modern Mom ทุกคนมีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ